น้อง nest เขาทักมาในอินสตาแกรมว่าทำบุญเผื่อด้วยนะก็น้องรักนะคิดถึง
อืม นี่รักอ่ะ
นะคะอยู่กันมานานๆอยู่กับโอ้โหอยู่กันมาตั้งสองสามปีแล้วนะคะ
อ่า
ก็นั่นแหละก็ยังรักกันต่อไป
งานแน่นเหมือนกันเนาะสำหรับ nest
สายยังจำได้เลยปีที่แล้ววันเกิดนางออกจากบ้านใหม่ๆนะก็ไปไปแบบ birthday นางอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจกับน้องด้วยมีงานเยอะมากดีใจจริงๆนะคะทุกครั้งที่แบบมีน้องใหม่ๆมาแล้วเราก็แบบไปทำข่าวแล้วน้องเขาก็จะมีงานมาเรื่อยๆเนี่ย
อืม อืม ใช่ ถูก
เราก็จะดีใจมากนะคะถึงแม้ว่าน้องบางคน <laughs> จะแบบว่า
หายไป
หายไปแล้วน้องบางคนก็ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปนี่นะคะไม่ได้พูดถึงใคร
อ๋อแต่น้องน่ารักน่ารักก็ยังมีเยอะไงคุณพี่จ๋า
จริง นะคะ
คนที่ที่แบบอ่ามันเปลี่ยนไปแล้วก็ให้เขาเปลี่ยนไป
เออ ใช่นะคะ
แล้วก็ลืมลืมไปนะคะ
ถูกนะคะแล้วก็ไปดูพี่ชายชาตโยโดมด้วยนะคะพี่ชายก็เอ่อน้องชายคุณมิกบรมวุฒิ
ค่ะโห งูขาว
รวมไปถึงนะคะก็เนี่ยแหละ
เออ คิดถึงพี่เวียเนาะมี เอส เอ็ม เอส ถามพี่เวียด้วย
ใช่แล้วก็คุณเอสแล้วก็แพนเค้กค่ะ
ไปดูค่ะ
มังกร
ไม่เป็นไร ข้ายินดี ตะวันส่องฟ้าฟ้าจนสิ้นแสง ชีวิต ของคนเรา ดังเช่นเงายามแสงผ่าน ไม่นาน ก็เลือนหายจนสิ้นไป จนรัก เลยผ่านไป
ที่บ้านท่าน
ไม่ต้องคืนหรอกนะ ข้ายกให้
ถ้าอย่างนั้นโปรดต้องคืนไป
เอาอย่างนี้ ท่านเก็บไว้ข้าจะมาเอาเอง
นี่คือแผนที่บ้านพี่สาวข้า มาที่นี่คงดีกว่าไปที่ร้านพี่สาวท่าน ท่านคงไม่ว่าให้เราไปหาที่ร้านท่าน เพราะพี่สาวท่านดุร้ายดุจริงๆยิ่งกว่าสิงโต
ท่านรู้ได้อย่างไรเรื่องพี่สาว
ข้ารู้ว่าทุกเช้านางจะตื่นจุดไฟตั้งหม้อแล้วก่อฟืน แล้วก็ด่าท่านว่า ตื่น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 เจ้าตื่นเตียง ข้ากินไฟ
เขารุ่งเรืองไม่มีแค่แย่งหัวใจ โอโออาดีกว่าเรือนู้นที่มีรู้งี้ข้าแต่งงานกับเขาแก่ปีคงจะดีป่านนี้เป็นเศรษฐีนีนั่งนับเงินสบายใจ
ทำดีได้ดีไม่มีต้องกลัวยากไร ท่านช่วยสืบต่อศาสนาด้วยน้ำใจ ขอให้ได้รับกุศลไปทุกทุกคน
มันผ้าใหม่ และทองคำ
เจ้าเป็น คน ไร้สังสถาน แต่ เมื่อปีศาจได้ดลได้ เจ้าจงฟัง ระวังตัวไว้ อย่า ปล่อยใจ ให้อ่อนแอจนแพ้มา
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมนางพญางูขาว The Musical ซึ่งจะเปิดการแสดงวันแรกในวัน <laughs> นางพญางูขาวค่ะ The Musical เป็นงูเขียว
ชอบเลย อ่ะแล้วอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปฉลองที่ไหนสิครับเนี่ยใกล้เลย
ฉลองที่นี่ทุกคนมาฉลองกันได้ค่ะอยากร่วมทำบุญก็ซื้อบัตรมาเยอะในวันนั้นใช่ที่ว่างคือที่ที่ที่ว่างอยู่อาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆแต่อยากให้เต็มไม่อยากให้แบบเหลือช่องโหว่มองไปว่าเฮ้ยเต็มหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ดูดีดูดี
อืม ใช่
ก็เขาอ่าวันที่สิบที่ผ่านมานะคะที่ไปทำบุญก่อนก่อนวันเกิดเนี่ยก็เขาบอกว่าเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยจะรวมตัวกันมาดูค่ะใช่ก็คือแบบเหมือนมา happy birthday ด้วยใช่ค่ะก็มาให้กำลังใจด้วยทีเดียวเลย
ปีนี้จะมีการไปฉลองอะไรกับ
โอ้ยฉลอง <laughs> ไม่มีปีไหนก็ไม่มีคือเราฉลองรวมกันคือทุกปีนี้จะต้องเน้นฉลองแต่กับแฟนคลับค่ะปีนี้ก็ฉลองรวมกับพี่ๆทีมงานกับแฟนคลับแล้วก็กับทุกคนในโรงด้วยค่ะ
ปีนี้กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบแล้วอ่ะ
ยี่สิบแล้วใช่ไหม
เลขสองมันดูไงไม่รู้อ่ะ
ที่ อืมมีของขวัญให้ตัวเองไหมเนี่ยเพราะว่าเราก็อยู่วงการมาพักหนึ่งแล้ว
เนี่ยค่ะของขวัญกับตัวเองคือการได้มาแสดงละครเวทีคือดีใจที่แคสผ่านมาตั้งแต่รอบแรกเลยแล้วก็ได้รู้ว่าเป็นละครละครร้อง
อืม อืม
คือเนทไม่เคยคิดว่าจะได้ร้องละครละครที่แบบต้องร้องทั้งเรื่องค่ะแล้วก็ละครเวทีด้วยแล้วก็ได้ร่วมงานกับค่าย Dream Box ด้วยค่ะก็คือถือว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเองด้วยคือดีใจมากตอนแรกรู้ว่ารอบแรกตรงกับงานวันเกิดเนี่ยแบบเฮ้ยพระเจ้าดีใจจังอะไรเงี้ยคือแบบมันมหัศจรรย์มากนานทีจะมีครั้งค่ะใช่
กับแฟนคลับว่ายังไงบ้างครับที่รัก
กับแฟนคลับเหรอคะ
ที่เราได้มาเล่นนะได้มา
ก็อุ้ยเขาตื่นเต้นค่ะตั้งแต่รู้ว่าแสดงละครเวทีใช่ไหมคะแล้วพอรู้ว่าตรงกับงานวันเกิดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยปกติถ้าไม่ได้มาแสดงละครเวทีก็น่าจะทำบุญกันที่วัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ปีนี้พิเศษคือได้มาอยู่ในโรงละครเวทีด้วยกันด้วยใช่
อืม เออเนี่ยถามที่ถามถึงเรื่องแฟนคลับหน่อยเหมือนเหมือนว่าปกติเราเป็นนักร้องใช่ไหมมีแฟนคลับในส่วนของนักร้องแล้วพอเราเริ่มมาแสดงมากขึ้นเนี่ยกลุ่มแฟนคลับเราเพิ่มขึ้นไหม
ได้ ค่ะ ใช่ คุณแฟนคลับเพิ่มขึ้นไหมคะอันนี้ยังไม่ได้นับเลยค่ะ
อืมยังมีคนใหม่
<laughs> แต่ก็อยากให้เพิ่มขึ้นใช่เพราะว่าแต่ก็มีบ้างนะคะคนที่แบบเห็นแบบตามตามละครอย่างเงี้ยอย่างเช่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะก็จะเริ่มออกอากาศแล้วก็จะติดตามไปกับแฟนคลับของพี่ไม้พี่ออมบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะให้เขารู้จักเราบ้างใช่ค่ะฟูลเฮาส์แต่ก็จะจะออกอากาศแล้วแล้วก็บ่วงมารเนี่ยก็เดี๋ยวออกอากาศปีหน้าใช่ค่ะนี่ก็รอแฟนคลับจากกลุ่มอื่นๆมา
ๆอืม อืม ฟูเฮาใช่ไหม
มาเอ็นดูบ้างอะไรประมาณนี้อ่า
เหมือนเหมือนเนนี่ผลงานเยอะสุดในบ้าน เอ เอฟ ในรุ่นเราเลยไหมตอนนี้
โหตอนนี้ก็เท่าๆกันนะคะคือทุกคนมีละครกัน เกือบทุกคนเลยนะพี่ไอซ์ไบรท์ nest อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ละครเวทีก็มีเกือบทุกคนเหมือนกันไบรท์ก็เล่นสุนทราภรณ์ด้วยกันพี่ไอซ์ก็มีสามคู่ไบรท์ก็มีสามคู่เนสก็สุนทราภรณ์แล้วก็อันนี้คือแบบกระจายกันค่ะมีงานทุกคนค่ะใช่
อืม
ได้มาเล่นละครติดใจไหมคะ
ละครละครเวทีหรือละครเวทีใช่ทั้งสองอย่างคือชอบทั้งสองอย่างค่ะก็แต่แต่ยากมากกว่ากันเยอะมากเพราะว่าละครเวทีคือมันใช้ความสดความใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ไหวพริบเยอะมากค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าตอนที่เราแสดงนี่จะมีอะไรเกิดขึ้นผิดพลาดอะไรตรงไหนบ้างคือเราต้องแบบมีไหวพริบเยอะมากแล้วก็ทางด้านละครคือในใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วพอได้มาทำก็รู้สึกว่าโอเคดีใจแล้วก็จะตั้งใจทำให้ทำให้ดีขึ้นขึ้นไปค่ะใช่
มีผู้จัดแบบ
กลัวว่าจะหายไปหรือเปล่าแบบสายเพลง
อืมไม่นี่ไงยังร้องเพลงอยู่นี่ค่ะเนี่ยยังได้ร้องเพลงคือดีใจมากเพราะว่าตอนแรกเล่นละครเฉยๆใช่ไหมคะแต่พอได้มาร้องเพลงด้วยคือจะให้ทุกคนได้รู้ว่าการร้องเพลงกับการแสดงเนี่ยมันไปด้วยกันได้ใช่ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
โชว์ฝีมือการแสดงสักพักเริ่มมีผู้จัดอะไรมาแบบท้าบทามไหมเพราะรุ่นพี่เราก็มีเยอะแล้ว
ก็ มีบ้างค่ะแต่ก็ต้องรอลุ้นปีหน้าก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือการการแสดงของอันนี้ยังไม่เริ่มใช่ไหมคะเดี๋ยวจะเริ่มแล้วก็เดี๋ยวจะมีพอนี้เสร็จถ่ายละครอีกบ่งมารแล้วก็สุนทราภรณ์ซ้อมอีกเดี๋ยวปีหน้ารอลุ้นว่าจะมีผู้จัดใจดีคนไหนจะเสนอละครให้อีกหรือเปล่านะคะรออยู่นะคะเย่
โอเคครับขอบคุณค่ะเนส
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออน่ารักนะ